ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟอีกเช่นเคยนะครับ เดินทางกันมาถึง อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Old Seal ผนึกโบราณของเกม Alchemy Star นั่นเองครับ โดยเรื่องราวของเหล่านักล่าผู้เงียบงันคนสุดท้ายที่ผมกำลังจะกล่าวถึงนั้นนะมีชื่อว่า Frostfire นั่นเองครับ หญิงสาวที่ใช้พลังเปลวเพลิงอันบ้าคลั่ง โดยเรื่องราวของเธอนั้นจะเป็นเช่นไร เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ ฟรอสไฟนั้นเธอมีชื่อที่แท้จริงว่าฟริกสัน ตัวของเธอนั้นอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลอาณาจักร เธอสูญเสียเพื่อนและญาติพี่น้องไปในครั้งที่พวกอีคลิปไซนั้นมารุกรานในหมู่บ้านนั่นเอง ซึ่งในเวลานั้นเธอสามารถที่จะปลุกพลังเวทอัคคีขึ้นมาได้ โดยพลังเวทอัคคีเนี่ยมันก็เป็นพลังที่สามารถพบได้ยากมากในดินแดนทางเหนือที่แสนห่างไกลแบบนี้ ตัวของฟริกสันเนี่ยครับเธอจึงได้ใช้พลังเนี่ยสร้างความอบอุ่นให้แก่ทุกคน แล้วก็ปกป้องหมู่บ้านจากการรุกรานของเหล่าอีคลิปไซไม่นานนักนะครับเคมอร์ก็ได้รับรู้ถึงพลังที่แข็งแกร่งในตัวของฟริกสัน และเขาก็ได้ชวนให้เธอเนี่ยเข้าร่วมกับกองทัพ เมื่อเธอเริ่มเติบโตขึ้น พลังในการควบคุมเปลวเพลิงอัคคีของเธอเนี่ยก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ และภายใต้การฝึกฝนที่แสนยากลำบาก ในที่สุดตัวเธอก็ได้รับการยอมรับจากเหล่าคนในกองทัพนั่นเองครับ ภายใต้การฝึกสอนของเคลมอร์นะครับ มันทำให้ฟริกสันได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติภารกิจที่แสนสำคัญหลายๆอย่าง และเธอก็กลายเป็นหัวใจหลักคนหนึ่งของกองทัพในช่วงเวลาที่พวกอีคลิปไซต์เนี่ยเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่นั่นเองครับ โดยในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับฟริกสันได้นำกองกำลังจู่โจมขนาดเล็กนะครับออกมาปกป้องบ้านเกิดของตัวเธอเอง แต่เธอเนี่ยครับต่อต้านการเข้ารุกรานของพวกอีคลิปไซต์ไม่ไหว โดยเธอก็ได้พ่ายแพ้เนื่องจากกองกำลังของพวกอีคลิปไซต์นะครับมีมากกว่ากองกำลังของเธอถึงสิบเท่า เหตุการณ์ในครั้งนั้นนั่นเองครับมันจึงทำให้เธอรู้สึกเสียศูนย์อย่างมาก และด้วยเหตุนี้ครับเธอจึงเริ่มที่จะเสาะแสวงหาหนทางที่จะทำให้ตนเองในแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ฟริกสันเนี่ยนะครับกำลังเฝ้าถวิลหาความแข็งแกร่งให้ตัวเอง เคมอร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับ โดยเขาเนี่ยได้หายไปหลายเดือน และการกลับมาปรากฏต่อหน้าเธอในครั้งนี้ครับ เขาก็ได้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับโปรเจกต์นักล่าผู้เงียบงันให้กับตัวของฟริกสันได้ทราบ ฟริกสันนั้นเมื่อได้รับข้อเสนอแบบนี้ เธอก็มั่นใจครับว่าจิตใจของเธอเนี่ยเข้มแข็งพอ และจะไม่ถูกชักนำโดยพลังงานความมืด เธอจึงยอมรับข้อเสนอโดยเร็ว หลังจากที่เธอได้เข้ารับการปรับเปลี่ยนร่างกายนะครับ จิตใจของเธอนะครับก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับ เธอเชื่อว่าเธอเนี่ยจะไม่ถูกชักนำโดยพลังแห่งความมืด แต่มันก็มีสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นเล็กน้อยนั่นเองครับ อารมณ์ของเธอนั้นเนี่ยเกิดความหงุดหงิดและฉุนเฉียวได้ง่ายดายกว่าที่เธอคิด ซึ่งในช่วงศึกชี้ชะตาครั้งใหญ่กับพวกอีคลิปไซต์ในครั้งนั้น เธอได้เข้าร่วมรบกับสหายศึกอีกสี่คน เพื่อขับไล่เหล่าอีคลิปไซต์ออกไปให้พ้นจากดินแดนแห่งนี้ จนกลุ่มนักล่าผู้เงียบงันนั้นได้รับการยอมรับและสรรเสริญอย่างที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน ตัวของฟริกสันนั้นนะครับภูมิใจและเชื่อมั่นในพลังความสามารถของตนเองที่ใช้ในการต่อสู้นี้นะครับ เธอเชื่อว่าพลังนี้แหละที่จะเกิดมาเพื่อปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดและผู้คนของเธอ พลังอันมากมายมหาศาลของเหล่านักล่าผู้เงียบงันนั้นครับมาเป็นพลังงานความมืดมาจากพลังของอีคลิปไซต์นั่นเอง ซึ่งมันส่งผลให้ฟลิกสันครับได้รับพลังอมหาศาลที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับกันครับเมื่อเธอยิ่งใช้มันบ่อยเท่าไหร่พลังนั้นก็ยิ่งควบคุมได้ยากมากขึ้นเท่านั้น ในศึกกวาดล้างอีคลิปไซครับฟลิกสันมีรูปแบบการต่อสู้ที่ดูหยาบกระด้างและไม่ค่อยรวดเร็วเท่าไหร่ แต่ว่าทุกครั้งที่เธอโจมตีนั้น มันจะเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยวและหนักหน่วง ตัวของฟริกสันนั้นถึงกับโดนเวทมนต์ของตนเองนะเผาผลาญ ซึ่งเพราะพลังการโจมตีที่แสนบ้าคลั่งโดยที่ไม่สนแม้กระทั่งตัวเองนะครับ มันจึงทำให้คนในทีมครับเริ่มเกิดความไม่พอใจขึ้นมา และพวกเขานั้นก็เริ่มถกเถียงกันด้วยความรุนแรง การกระทำในครั้งนั้นของเหล่านักล่าผู้เงียบงันนะครับ เกิดเป็นข่าวลือขึ้น และได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกองทัพ ตั้งแต่นั้นมาครับฟิกสันเนี่ยเขาก็ค่อยๆสูญเสียการควบคุมทางด้านอารมณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยเธอเนี่ยครับถึงขั้นกับควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่ได้ จนได้ไปทำร้ายผู้อื่นเพียงเพราะเรื่องราวเล็กน้อยนะครับ อีกทั้งเธอเนี่ยยังถูกใส่ร้ายในภารกิจปฏิบัติการครั้งหนึ่ง พอถึงจุดจุดนี้แล้วครับ มันก็ทำให้เธอเนี่ยได้ระเบิดอารมณ์ด้วยความโกรธ ส่งผลให้สถานที่ที่เธอต้องปกป้องเนี่ยครับวอดวายไปด้วยทะเลของเพลิง ฟริกสันนั้นสำนึกเสียใจในสิ่งที่ตนนั้นพลั้งมือทำลงไปอย่างมาก และเธอรู้สึกว่าอนาคตของเธอเนี่ยเริ่มเลือนรางและไร้จุดหมายขึ้นเสียแล้ว เธอจึงตัดสินใจที่จะมอบตัวและเข้ารับการตัดสินโทษครับ ซึ่งณเวลานั้นครับความประสงค์ของกลุ่มคนปริศนาก็คือการผนึกเหล่านักล่าแห่งความเงียบงันนั่นเอง โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของฟริกสันหรือโฟร์ไฟที่เพื่อนๆ รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับในเกม Alchemy Star นะก็เนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างน้อยกว่าคนอื่นสักนิดนึงเนาะซึ่งใน part นี้ครับผมก็จะมาสรุปเนื้อหาเรื่องราวคร่าวๆของเหล่า Old Seal ตามที่ผมสามารถรวบรวมมาให้ได้ฟังแล้วกันนะครับโดยเนื้อหาทั้งหมดนี้ครับเกิดจากการปะติดปะต่อเรื่องราวของตัวผมเองนะครับอ่านทำความเข้าใจเองเนาะถ้าเกิดเนื้อหามันผิดพลาด หรือว่าตกหล่นส่วนไหนนะเพื่อนๆก็สามารถเสริมแล้วก็แก้ไขได้เลยนะครับผนึก Old Seal เนี่ยครับเป็นชื่อของเหล่านักรบทั้ง สี่ คนที่ถูกเรียกแบบนี้ในปัจจุบันนั่นเอง แต่ที่แท้จริงแล้วครับพวกเขาเหล่านี้ไม่ใช่กลุ่มที่มีชื่อว่า Old Seal หรือผนึกโบราณแต่อย่างใดนะครับ พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่เข้าร่วมโปรเจกต์นักล่าผู้เงียบงันนั่นเองครับ ซึ่งไอ้โปรเจกต์นี้นะครับมันก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าอาณาจักรใดเนี่ยเป็นคนริเริ่มหรือว่าเป็นคนสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แต่ที่แน่ๆครับอาณาจักรแห่งนี้เนี่ยเป็นอาณาจักรแดนเหนือ ซึ่งไอ้เจ้าโปรเจกต์นี้นะครับจะทำการตัดแต่งพันธุกรรมของผู้ที่เข้าร่วมโปรเจกต์โดยจะใส่พลังของเหล่าอีคลิปไซต์ลงไปในตัวของพวกเขาด้วยนั่นเอง ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับพลังอันมหาศาลเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ แต่เขาก็ต้องแลกมากับความยากในการควบคุมพลังงาน รวมไปจนถึงความไม่มั่นคงทางด้านอารมณ์ด้วย ซึ่งถ้าหากเมื่อใดก็ตามนะครับที่พวกเขามีจิตใจที่ไม่เข้มแข็งและไม่มั่นคงเนี่ย พวกเขาก็สามารถถูกครอบงำโดยพลังของอีคลิปไซต์ได้โดยทันทีนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้าโปรเจกต์นักล่าผู้เงียบงันเนี่ยก็มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด ห้า คนนะครับ แต่ในตอนนี้ครับผนึกโบราณเนี่ยกลับเหลือเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้น ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขานั้นนะครับได้พบเจอกับเรื่องราวบางอย่าง และถูกหักหลังด้วยเหล่าขุนนางนั่นเองครับ และเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของเขาทั้ง ห้า คนเนี่ยครับกลับหักหลังทีมของตนเอง ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันก็อาจจะเกิดมาจากพลังที่มากมายเหล่านี้ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ เหล่าขุนนางเนี่ยเมื่อไม่สามารถออกคำสั่งสิ่งที่มีพลังอำนาจมากกว่าตัวเองได้แล้วเนี่ยพวกเขาเลยเลือกที่จะปิดผนึกพลังเหล่านี้เอาไว้นะครับ โดยบทบาทในอนาคตของพวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมว่าเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะ ซึ่งผมว่ามันก็ค่อนข้างน่าสนใจแล้วมันเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะ อีกอย่างคือพวกเขาเก่งมากเลยนะครับในความรู้สึกของผมนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปเรื่องราวของ Alchemy Star หรืออยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรใน Alchemy Star เนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าเกิดมันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหยิบเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอเนาะแล้วก็ใครก็ตามครับที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ